คนรักเป็นแฟนต้องเป็นเช่นไรไม่รู้ไม่เคยจะศึกษา ก็มีแค่เธอที่รักหมดใจอาจเป็นคู่เราที่ไม่เหมือนใคร ดูหนังจับมือควงแขนเกี่ยวกันใครๆก็อาจเป็นแบบนั้น ทำไมไม่เหมือนแฟนฉัน อาจเป็นเพราะรักกันชาตบตีกันเลยมันไม่เคยมีใครจะยอมก็เป็นแบบนี้ทุกที่ไปเพราะคู่เราไม่เหมือนใครเลยไม่มีวิธีใด จะลดจะห้ามจะปรามจนใครๆเขาก็บอกว่าเรามันคู่รักชักศอก ที่รู้ในใจไม่ต้องบอกกันคือรักมากกว่าดาวบนฟ้า อาทิตย์ดวงจันทร์ไม่รู้ช่างมันที่รู้ก็คือฉันรักเธอ ดูหนังจับมือควงแขนเกี่ยวกันใครๆก็อาจเป็นแบบนั้น ทำไมไม่เหมือนแฟนฉัน อาจเป็นเพราะรักกันชาตบตีกันเลยมัน ไม่เคยมีใครจะยอมก็เป็นแบบนี้ทุกที่ไปเพราะคู่เราไม่เหมือนใครเลยไม่มีวิธีใด จะลดจะห้ามจะปรามจนใครๆเขาก็บอกว่าเรามันคู่รักชักศอก ที่รู้ในใจไม่ต้องบอกกันคือรักมากกว่าดาวบนฟ้า อาทิตย์ดวงจันทร์ไม่รู้ช่างมันที่รู้ก็คือฉันรักเธอ จะขอเป็นคู่รักของเธอ คู่รักชักศอกของเธอ
เนื่องด้วย สถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่นิยมความรุนแรง <laughs> เราก็เลยจะ ตัดสินกัน ด้วยความสามารถ ด้วยความสามารถที่มีอยู่เนี่ยใครเก่งกว่าใครเจ๋งกว่า คนนั้นถือเป็นผู้ชนะ
ดีเลยค่ะ เรื่องความสามารถนี่หนูกินขาด เพราะว่าหนูเนี่ยมีฉายาเป็นของตัวเองค่ะ ถูกแล้วค่ะสิริพันธ์ฟันแผงมาก ได้ยินหรือเปล่า ชิจ้า
บ่ฮู้บ่เคยได้ยิน ต้องอู้นักโชว์เลยเจ้า อ่ะพร้อมอีน้องตอนยอน ตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
เอา
โอ๊ย
10 คะแนน
พอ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 ลำบอกผีฟ้าอะไรในบ้านจะมีผีมาสิงในบ้านหรือเปล่าคะเนี่ยใช่แล้วชุดก็โบราณเชยเชยโบราณแบบอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อย่างเงี้ยสมัยป้าพี่รำกันทั้งนั้นนะคะ
ถูกต้อง
จากข้างสาววัฒนธรรมไทย
มาฮู้จักเลยกะ
นี่มันอะไรรักวัฒนธรรมนะ ดูเข้าชุดดูมีการเตรียมตัวมา10คะแนน
นี่กรรมการพิเศษครับแบบดูแล้วเห็นถึงความรักศิลปะพื้นบ้านจริงเอาไป 12 คะแนนเลยครับ
แต่มันไม่มีความทันสมัย in trend นะคะ in trend อันนี้ตกค่ะ
ถูกต้องค่ะตกเทรนด์มากแล้วก็เชยมาก
งั้นก่อนอีน้องพร้อม5 6 7 8 I want nobody nobody but you I want nobody nobody but you
โอ้
โ
นี่ไง in trend in trend เลย10คะแนน
ไม่เรื่องเต้นนี่เต้นไม่พร้อมกันเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
นี่ขอให้ไปโหลดคลิป YouTube ดูนะคะ search G2G จะได้เห็นทีมงานคุณภาพ
แต่ดูเขาหลากหลายดีนะครับอ่ะกรรมการพิเศษเอาไปให้ครับ 13 คะแนนเลย
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
ไปเจอไป
พร้อมจะเจอของจริงหรือยัง
ผ่าน
ผ่านคะค่ะโชว์เลยค่ะลูก
เต็มที่นะพันจ๋า
ดูค่ะเบิ่ง
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย แววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด พี่จ๋าลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิรา ดังทุกสาย
รูปปากชัดฟันชัดที่สุดเลย
หัวใจน้องจะขาดแล้ว
เฮ้ย
พี่ตอบคำเดียวเลยนะคะว่า
สวย
ผ่านค่ะ
พูดคำเดียวเลยเหมือนกันก็เห็นแล้ว 4
พูดคำเดียวเลยครับ เหยินเอาไป21จ้า
ไอ้นะ
มันต้องเจอของจริงเจ้าอีน้องฟาดเลยเจ้าอีน้อง
โอ้
โดนสายฟ้าฟาดไปเลย
ไม่เห็นจะ
มันทรมานในหัว หัวใจ เก็บกดเพียงไหน ใครน้องใครจะมาเล่น ความรักครั้งแรก แอบแทรกสุขใจซ่อนเร้น บอกยากหากใครไม่เป็น เราเขาคงอยากลอง
น้องคะ นี่จะตอบทำไม เขาให้มาร้องเพลงไม่ได้ให้มาเซออึก
เรียกลูกคอ
เป็นลูกคอลูกทุ่งอ่ะ
เรียกลูกคอ10 คะแนนครับ
ไม่ผ่านค่ะ
ผ่าน
ขอให้ผ่านเหมือนกันครับ23คะแนนเลยเห็นความลูกทุ่งสุด
พอ ลูกทุ่งเพลงเดียวใครก็ร้องได้ต้องเพลงที่สอง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ๆที่รัก
โหดร้ายจริงๆทำไมถึงยิง พยอง เจอ กับน้องไม่พูดจา พี่ สัญจรรันเร่มา น้องยังอุตส่าห์ให้พัก กาย
มีท่วงท่ามีเลียลาดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่ก็คือว่าเสียงนี่มันมีความหมายแน่นมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าดีกว่าเพลงที่แล้ว แต่ว่าก็ยังเคยเห็นแล้วอ่ะ เอาไป5 คะแนน
พูดไม่ออกเลยอ่ะเอาไปมากกว่าคราวที่แล้วที่เคยให้เอาไป32เลย
ขอบคุณค่ะ นี่ก็เอามาโชว์เลยลูก
สู้นะ
ไปลำต่อยอต่อไหมล่ะลำต่อยอต่อไหมล่ะ
แอปเปิลสู้
เชอรี่
หอมขวา หลบซ้าย หอมซ้ายหลบขวา หลับตา เสมอ อยากหอมก็ได้ แต่ต้องไปนั่งใต้ลมให้ลมโชบมาให้ชม ฝากลม เสนอ
18 up เอ้ย ซ้ายหรือขวาต้อง18 up แล้วอย่างนี้จุดนี้แล้ว
ขอด้วยครับขอด้วยคนครับมีลูกล่อลูกชนดีมากๆเอาไป51
ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ค่ะไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ no comment ไม่มีอะไร
คิดอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออก
คู่รักชักศอกของเธอ